ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะก็ได้มีการนำคณะร่วมงานวันชาติและก็วันพ่อแห่งชาตินะคะเพื่อที่จะมีการจัดกิจกรรมนะคะเป็นราชอาณาจักรไทยอยู่ที่กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวนั่นเองค่ะโดยนายวรยานบุญราชค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยนางอัญชลีกันมาพิจิตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารพร้อมคณะเดินทางมาร่วมงานวันชาติไทยและก็วันพ่อแห่งชาติอยู่ที่สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวซึ่งก็มีนางลินทองแสงตาวันรองเจ้าแขวงสะหวันนะเขตกล่าวให้การต้อนรับและก็นายอธิปัตย์โรจนะไพบูลย์กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตนำประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติวันพ่อแห่งชาติแห่งราชอาณาจักรไทยโดยมีคณะผู้แทนทั้งหน่วยงานภาคราชการภาคเอกชนจากจังหวัดมุกดาหารนครพนมอำนาจเจริญและก็อุบลราชธานีและก็คณะผู้แทนจากแขวงสาละวันแขวงจำปาสักแขวงเซกองแขวงคำมวนแขวงอัตตปือกงสุลใหญ่ราชอาณาจักรกัมพูชาณนครปากเซกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามณแขวงสะหวันนะเขตเข้าร่วมงานโดยนายอธิปัตย์โรจนะไพบูลย์กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็บอกว่าวันที่ห้าธันวาคมซึ่งก็เป็นวันชาติและก็วันพ่อแห่งชาติแห่งราชอาณาจักรไทยราชอาณาจักรไทยและก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีความสัมพันธ์พิเศษในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมาโดนกว่าเจ็ดสิบสามปีแล้วทั้งในส่วนของพระราชวงศ์ไทยภาครัฐบาลและก็ประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสปปลาวก็จะเป็นประธานอาเซียนและก็จัดกิจกรรมปีท่องเที่ยวลาวโดยสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตจัดงานวันชาติและก็วันพ่อแห่งชาติเป็นประจำทุกปีโดยมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและก็งานเลี้ยงรับรองเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างบ้านพี่เมืองนองนะคะสองฝั่งโขงที่มีมาอย่างยาวนานให้แน่นแฟ้นสืบไปนั่นเองค่ะนะคะก็มีการรำวงร่วมกันนำนะคะเป็นการสืบสานความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาโดนแล้วนะคะระหว่างไทยกับสปปลาวนั่นเองค่ะ
ค่ะ